โลหะปราสาทเป็นสถาปัตยกรรมในศาสนสถานตามชื่อดั้งเดิมของอินเดียที่เรียกกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล หมายถึงคฤหาสน์ที่มียอดเป็นโลหะ เป็นอาคารหลักที่สูงที่สุด มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหาร คือองค์ประธานของวัด เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ จึงถือเป็นพุทธสถานสำคัญในการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับโลหะปราสาทอีกสองแห่ง การสร้างโลหะปราสาทในสมัยรัชกาลที่สามยังไม่แล้วเสร็จ มีเพียงโครงเหล็กและศิลาแลง แต่ในรัชกาลต่อๆมาก็ได้สืบสานพระราชปณิธานสร้างเสริมทนุบำรุง จนเสร็จสมบูรณ์งดงามตามพระราชประสงค์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย